สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมึกดำทำไปเรื่อยกับ EP นี้นะครับ EP นี้ก็จะคุยถึงเรื่อง ชุดซ่อมลูกยางดิสเบรกหน้าของนิสสันอเมร่านะฮะ ผมไม่มั่นใจว่ายี่ห้ออื่น ก็น่าจะอายุใกล้เคียงกันครับ จากในรูปเนี่ยฮะ 8 ปีเข้าปีที่ 9 ครับ ผมไม่เคยเปลี่ยน ลูกยางพวกนี้ สภาพเป็นแบบนี้เลยครับ ตามที่เห็นเลยเนี่ย มันจะแตกออกมาอย่างเงี้ยฮะรวมถึงลูกยางนี่ครับ ตรง ลูกปั๊มนะฮะ คือ ใช้ไปอะครับ ประเด็นคือ ผมได้ยินเสียงครับ เวลาวิ่งถนน ปูนนะฮะ มันจะมีเสียงกิ๊ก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 แต่ถ้าเกิดวิ่งถนนยางมะตอยจะไม่มีครับ จะไม่ได้ยิน ผมก็เลยจับอาการว่าเอ๊ะมันดังเพราะอะไร สรุปว่าเป็นที่ คาลิปเปอร์ครับ แกนคาลิปเปอร์มันหลวมกับเบ้ามัน ผมก็เลยเปลี่ยนแกน และทีนี้ตอนเปลี่ยนแกนไปถอดที่ศูนย์นิสสันนะฮะ รามคำแหง ศูนย์นี้คือ รู้จักกันครับ สนิทกันศูนย์นี้ บริการดีมากผม confirm <laughs> ก็เลยไปตรวจเช็คครับว่าจะเปลี่ยนคาลิปเปอร์ แต่ที่ไหนได้กลายเป็นโอ้โหเขาตรวจเช็คว่าเจอลูกยางเสีย ก็เลยทำการเปลี่ยนครับ เรื่องราคาผมไม่ขอบอกแล้วกัน เพราะว่า ราคามันจะไม่ชัวร์นะฮะ ตอนที่ผมเปลี่ยนกับณเวลาวันนี้ ราคามันอาจจะต่างกันลองสอบถามที่ศูนย์ดูนะฮะ ก็ 8 ปีถึง 9 ปีก็ควรเช็คกันบ้างนะครับว่ามันมีเสียงไหม อันนี้คือนิสสันอเมร่านะฮะ รุ่นอื่นก็น่าจะมีถ้ามีเสียงก็ลองเช็คดูครับ อาจจะเป็นที่ลูกยางชุดซ่อมเนี่ยครับ แล้วอันนี้ ผ้าเบรกหลัง 8 ปีเข้าปีที่ 9 ครับ ยังเหลือขนาดนี้ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าผมขับรถไม่ค่อยเบรก หรือยังไง คือมันก็ยังเหลืออยู่พอสมควร แต่เดี๋ยวก็ใกล้จะเปลี่ยนแล้วครับผม อีกไม่นานก็คงจะต้องเปลี่ยน อันนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับ แร็ค พวงมาลัย แร็ค อันนี้พูดถึงนิสสันก่อนนะฮะ นิสสันอเมร่าเป็น พวงมาลัยไฟฟ้า แร็คตัวนี้ก็ตามอายุเลยครับ ตั้งแต่ป้ายแดงมาก็ 8 ปี อาการ เวลาขับพวงมาลัยรู้สึกเบามากครับ คือแบบเหมือนนิ้วเดียวเนี่ย มันเบาเกินไปฮะ เวลาเจอหลุมเจออะไรเงี้ย นิ้วเดียวเนี่ยมัน จะหมุนกับพวงมาลัยได้เลยนะ มันเบาแบบเบาวิวแบบไม่มีน้ำหนัก แล้วมันก็เหมือนจะ ไปทางไหนก็ไปได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ แบบเจอลมบางทีก็วูบเลยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเข้าตรวจเช็ค กับร้าน เดี๋ยวผมลงรูปร้านให้ดูนะฮะ ร้านพี่คนนี้ผมไปทำอยู่แถวๆพระราม 9ครับ ร้านแกจะอยู่หลัง เต็นท์รถ แถวๆพระราม 9แถวๆถ้าผมจำไม่ผิดเสรีมาร์เก็ตหรือไงเนี่ยฮะ พี่คนนี้บริการดีมากครับ เสียคือเสียไม่เสียคือไม่เสียแกบอกตรงๆเลย แต่ในรูปเนี่ยฮะ คือเป็นแหลกมือสอง ผมไปจับมาที่เชียงกงบางนา แหลกนิสสันอเมร่าเลยครับ เป็นมือสอง ผมเป็นคนไปซื้อเอง แล้วผมก็เขาก็ พี่ที่ร้านก็แนะนำนะฮะว่าการดูแหลกมือสองให้ทำยังไง ลองเอาครีม จับดู เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูครับ จับตรงไหน จับดูแล้วก็หมุน แต่ผมไม่มีครีมหรอกครับ ไปตอนไปซื้อนะฮะ ผมก็เลยเอามือเนี่ยแหละหมุนดู ถ้ามือหมุนไม่ได้ก็แสดงว่าโอเค แต่ถ้าเกิดมือหมุนแล้วมันก็แบบโยกซ้ายโยกขวา แสดงว่าใช้ไม่ได้ครับ เขาบอกมาหลักการแบบนี้ ผมก็ลองดู มือหมุนไม่ได้แล้วมันแข็งมาก ผมก็เลยซื้อมา แหลกตัวนี้ 2,000 ครับ แต่ถ้าไปที่ศูนย์ ก็น่าจะรู้ราคานะกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ก็สะดุ้งอะครับ มีไม่ใช่หลักพันแน่นอน มีมากกว่านั้นเยอะครับ ผมลองสอบถามแล้ว <laughs> ก็ได้มา แล้วก็มาให้ พี่เขาบิ้วใหม่ บิ้วภายในให้ใหม่ อันนี้ในรูปนี่คือเขาบิ้วให้แล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อย แล้วผมก็ ทำการเปลี่ยนเรียบร้อย 8 ปีกว่าๆ ทำไปแล้ว ตอนนี้นิ่งมากครับ นิ่งมาก เจอลมปะทะข้างรถก็นิ่ง พวงมาลัยจะนิ่ง คือรู้สึกมันจะหนักขึ้น แต่ไม่ถึงขนาดว่าหนักเป็นแบบ power นะฮะ มันจะหน่วงๆขึ้นหน่อย ฮะ อันนี้ทีเด็ดเลยครับ <laughs> อันนี้ทีเด็ดเลยของคลิปนี้ เพลาขาดครับ ตอน ใช้เครื่อง 1NZ เครื่อง Vios Gen 1 นะฮะ หลังจากวางมา 1 ปี เอ้ย ไม่ใช่ครับ โทษทีครับ หลังจากวางมา 3 ปี เพลาขาด ทางสะพานพระราม 9 อะครับ ทางยาวๆ ทางสะพานยาวๆ ที่ว่าตรงขาดตรงทางขึ้นพอดีเป๊ะเลย คือ ลักษณะที่มันขาดตอนที่มันขาดคือผมมันรถติด มันก็กำลังชะเง้ออยู่ใช่ไหมฮะกำลังทางขึ้น แล้วผมก็กำลังจะออกซ้ายซ้ายว่าง ผมก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ แล้วผมก็กดคันเร่งเพื่อจะให้รถมันออกตัว แต่มันเหมือนก็ชะเง้ออยู่อะครับ มันมีแรงบิดสูง มันมีแรงบิดสูง ทีนี้มันเหมือนบิดแล้วมันขาด เดี๋ยวผมลงรูป ซูมให้ดู เห็นตรงป้องกลมๆไหมฮะ กลมใหญ่ๆ อันนั้นคือเป็นป้องที่ว่าเขาเชื่อมอยู่ด้านในนั้นนะ ด้านในนั้นคือเชื่อม ที่สำนักที่ผมวางเครื่องมาเขาเชื่อมในนั้นเขาบอก แต่ที่มันขาด มันขาดตรงที่ไม่ได้เชื่อมครับ เห็นรอยไหมฮะ ตรงเนี้ยคือไม่ได้เชื่อม ผมคิดว่ามันน่าจะอาจจะเกี่ยวไหมว่าโดนความร้อนตอนเชื่อม แล้วมันก็ มาโดนแรงบิดสูงๆอะไรเงี้ย มันก็เลยขาด ตั้งแต่วางเครื่องมามีเคสนี้ที่ว่าหนักสุด แล้วผมก็ถามที่ อู่ที่ผมไปวางเครื่อง เขาบอกว่า ผมเป็นรายที่2ตั้งแต่เขาทำมา10กว่าปี <laughs> หวยออกที่ผมครับ 10กว่าปี เพิ่งมาขาดที่ผม รายที่2รายแรกคือขับรถซิ่งแล้วมันก็ขาดอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นรถซิ่งเลย แต่อันเนี้ยรถบ้านผมรถบ้าน ผมไม่ได้รถซิ่งนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน มาขาด ก็เลยขึ้นยันแม่ครับ ไปที่อู่พี่เขาแล้วเขาก็จัดการ ทำให้ แต่ผมก็ไม่มั่นใจแล้วครับ พูดถึงนะฮะ เอาบอกกันตรงๆว่า ผมก็ไม่มั่นใจว่า เฮ้ย มันจะหายเหรอ เดี๋ยวมันก็จะเป็นอีก ผมก็เลยไปอู่นี้ครับ เดี๋ยวผมลงรูปให้ดู อู่นี้รับ ทำเพลาขับโดยตรงเลยครับ รถเก๋ง เบนซ์ วอลโว่ รถทุกรุ่นครับ เขารับทำที่ผมสอบถามมานะฮะ ในรูปเนี่ยครับ อันนี้คือ เอาเพลาของ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ Toyota AE เนี่ยแหละครับ คือมันจะใส่ได้พอดีเป๊ะเลย เฟืองเข้ากับล้อ รถผมได้พอดี แล้วก็หัวเพลาด้านในในรูปเนี่ยฮะ มันก็จะเข้ากับ Toyota พอดีเป๊ะ คือไม่มีตัดต่อเลยครับ ณ ปัจจุบันนี้รถผมเพลาขับไม่มีตัดต่อทั้งซ้ายทั้งขวา คือตรงรุ่นมันยัดใส่ได้เลย ตรงเฟืองที่จะไปยัดตรงล้อเนี่ยอาจจะมีกึงเฟืองนิดนึงครับ กึงให้มันเล็กลง เพราะว่าเฟืองที่ล้อมันจะใหญ่ เฟืองอเมร่านะฮะ ตรงดุมอะครับ เขาอาจจะมีกึง มีใสเฟืองให้มันบางลงนิดนึง แล้วก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย ตอนนี้สบายใจแล้วครับ เจอแรงบิดจากเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่กลัวแล้วครับ เหยียบได้เต็มที่ ครับ มี 3 เรื่องเนี่ยครับ ที่ว่ามีปัญหากัน ที่ผมมีปัญหามา และผมได้แก้ไขแล้ว รบกวนทุกท่านคอยตรวจเช็คด้วยนะครับ ถ้าไปเสียกลางทาง ไอ้เรื่องเพลาขาดเนี่ย ส่วนมากจะไม่ค่อยเสียแล้วครับ นอกจากว่ารถที่ดัดแปลงมาอย่างผม แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเบรกพวกอะไรพวกเนี้ยอันตรายเหมือนกันนะ รบกวนตรวจเช็คด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ รบกวนฝากติดตาม Facebook Page ด้วยนะครับ หมึกดำทำไปเรื่อย ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ